สามแยกอบตละลม ไปขุนหาญ สามแยก
แล้วอีกเส้นหนึ่งเส้นเข้า
เป็นแยกโพแดงแยกบ้านท่า ขึ้น ช่วยกันนะครับ แต่ตอนนี้จะเอาของพี่ก่อนเพราะว่าที่จุดของแกจะเยอะหน่อย
ชนตรงบ้านละลมชนตรงบ้านละลมค่ะ มันไม่ได้ตรงตรงนี้เนาะอันนี้จะเป็นรีสอร์ทของหนู
เช็คอินของตัวเองก่อน
0ถึง ท่องเที่ยวเลาะซื้อของอยู่ที่ตลาดโตจีน 13 13 ถึง 14 ชั่วโมงหนึ่งพอไหม
ต่อมาก็ เรามาเริ่ม
เข้าไปเลยครับ ได้ครับ บ่ายโมงเลยครับบ่ายโมง
นอนคืนเดียวใช่ไหมคะที่
ค่ะ1 คืน 2 วัน นอน ค้างคืน
ถ้าเพิ่มไปนอน2 คืน
ก็ไปดูนะคะการท่องเที่ยวนี้ ต่อมา ไปไหนต่อไปที่วัดบ้านขยุงเลยค่ะ ตรงนั้นจะเป็นจุดรวมพลใหญ่คือ จะมาจากทางไหนก็แล้วแต่ อาจจะไปที่โคกแก้วแบบกันเนียวแล้วเราก็ไปรอกันอยู่ที่วัดบ้านขยุง ไปรอที่วัดบ้านขยุงดูอะไร ไปดูตำนานเรื่องราวหลวงปู่ก่อนเหมือนว่าเราเริ่มต้นเรียนรู้แล้ว เรียนรู้เรื่องปริศนาธรรมด้วย เรียนรู้เรื่องประวัติหลวงปู่สวงด้วย ว่าท่านเป็นใครมาจากไหนอย่างไร มีอะไรที่เป็นข้อมูลพื้นฐานทุกอย่างของท่าน
ค่ะก็คือเส้นทางในส่วนของ mark ที่เป็น mark สีแดงค่ะ เริ่มที่ถนนเส้นทางถนนสี่แยกนาเจริญนะคะ24ค่ะ เข้ามาที่สี่แยกนาเจริญนะคะ อันนี้เป็นเชิงวัฒนธรรมนะคะ เส้นทางท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม จุดแรกเลยเราก็จะแวะที่วัดบักเนียวค่ะ แล้วก็จุดที่สองนะคะก็จะเป็นวัดบ้านขยูงค่ะ
นะครับ แล้วก็
ทำโครงการเที่ยวเก้าวัด ทำทริป2 วัน 1 คืนนะครับคร่าวๆนะครับเป็นรายละเอียดด้วยความรวดเร็วเวลา 5 นาทีนะครับ นะครับทริปเรานะครับชื่อ เที่ยวภูสิงห์เมืองภูสวยน้ำใสไหว้ขอพรหลวงปู่สวงนะครับโดยเริ่มต้นเลยขึ้นเครื่องบินนะครับมาลงที่อุบลนะครับสำหรับต่างชาตินะครับชาวเขมรที่เงินเอ้ยไม่ใช่ชาวเขมรเนาะ ชาวต่างชาติที่มีเงินเยอะๆนะครับหรือไม่ว่าคนไทยเราที่เดินทางมาจากฝั่งอุบลนะครับฝั่งอีสานตอนบนนะครับ ก็จะมาเริ่มที่8 โมงครับรับประทานอาหารเช้าที่ร้านอาหารเซตา
ก็เป็นคำอวยพรของหลวงปู่สวงนะครับคือสรุนความสุขนะครับเส้นทางของเราก็จะเริ่มต้นด้วยการไปกราบสักการะหลวงปู่สาย ความพิเศษของหลวงปู่สายคือหลวงปู่สวงยกให้หลวงปู่สายเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เก่งด้านเมตตาที่สุดในภูสิงห์ครับ